ทำไมนะคะคนถึงเอ็นดูน้องอุ๋งอิ๋งไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ได้พบเห็น
อือฮึ อืม
หรือไม่ได้พบเห็น
อืม
ผู้หลักผู้ใหญ่หรือวัยเดียวกัน
อืม
อ่า
ก็ชื่นชมแล้วก็เอ็นดูน้องเป็นพิเศษใช่ไหมสาวสีก็สงสัยเหมือนกันแล้วก็มีหลายๆคนสงสัยแน่นอนเพราะว่าหลายๆคนก็จะมักตั้งคำถามว่าน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยมีอะไรดีหรือว่ามีของดีอะไรหรือเปล่า
อ่า ใช่ค่ะ มีของดีอะไร เออ
เหมือนมีเมตเมตตามหานิยมอะไรอยู่ในตัวไหมอะไรอย่างเงี้ยทำไมเพราะว่าหลายๆคนก็จะสงสัยว่าทำไมน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยไม่ว่าจะไปที่ไหนไม่ว่าจะทำอะไรทำไมคนถึงรักแล้วก็เอ็นดูน้องมากเป็นพิเศษขนาดนี้
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วเราจะเห็นจากตรงที่ว่าทั้งที่คนที่เคยเจอน้องแล้วก็ยังไม่เคยเจอน้องก็จะรักน้องเป็นพิเศษจริงๆดูจาก
ค่ะ ใช่ก็หลงรักและเอ็นดูไปแล้วนะคะ
อืม ดูจากบ้านฮักของน้องสิสร้างขึ้นไม่กี่เดือนก็ทะลุแสนหลายบ้านอยู่นะใช่ไหมสาวสีแล้วก็
ค่ะ อ่าใช่ค่ะ ก็มีหลายกลุ่ม แล้วก็กลุ่มกลุ่มใหญ่นะคะ
อืม
คือแสนกว่าเนาะบ่าวโจ้เนาะแล้วก็ผู้ติดตามน้องเองนะคะ
อือฮึ ครับ อืม
ที่เริ่มต้นนะคะ จากจากจากเฟซของน้องนั่นแหละค่ะ ที่ไม่ค่อยเยอะ
อืม
แล้วก็ตอนนี้คือแสนกว่าเกือบสองแสนแล้วใช่ไหมเกือบสองแสนแล้วนะคะ
เกือบสองแสนแล้วนะครับในตอนนี้ครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าแฟนคลับหน้าเวทีเอยอะไรเอยไม่ว่าน้องจะไปแสดงคอนเสิร์ตที่ไหนเขาก็จะมักเอาของฝากไปให้น้องมีมาลัยน้ำใจให้น้องอย่างตุ๊กตาเห็นบอกว่าเต็มบ้านแล้วอ่าล้นบ้านแล้ว
ค่ะ ค่ะ เออ ล้นบ้าน ไม่ว่าจะส่งของใช้ของอะไรไปที่บ้านเออเยอะแยะมากมายนะคะ
อือฮึ อืม
ทั้งไปด้านหน้าเวทีเราจะเห็นได้เลยว่าตั้งแต่น้องนะคะยังไม่ได้ทำการแสดงแต่น้องมา
ครับ อืม
test เสียงเนาะที่ว่ามาเช็คกับเครื่องดนตรีก่อนแล้วทีนี้เราจะเห็นได้ว่าแฟนคลับเนี่ยรุมน้องตั้งแต่รถตู้ของน้องไปจอด
ครับ อืม ครับผม
เออนี่ก็สร้างปรากฏการณ์ได้
อ่า
แบบให้เราเห็นแบบว่าเอออุ๋งอิ๋งแบบใครที่ไม่เคยเจอก็อยากเจอ
อืม
ส่วนใครที่เจอแล้วก็ยังอยากเจออีก
เอางี้สาวสีเรามาขอวิเคราะห์ตรงนี้ดีกว่า
ค่ะ
ใครที่ไม่เคยเจอก็อยากเจออันนี้คือเรื่องจริง
ค่ะใช่ค่ะ
เราอยากไปเจอกับตาจริงๆแต่พอได้ไปเจอแล้วปุ๊บ
ค่ะ
ยิ่งไปอยู่ใกล้ยิ่งรู้สึกว่าเธอคนนี้มีเสน่ห์มากๆ
น่ารัก
เสน่ห์นั้นออกมาจากตัวน้องจริงๆไม่ได้เฟกไม่ได้อะไรเลยไม่ได้เสริมเติมแต่งอะไรเลยเสน่ห์นั้นคือคือมันจะชายมันจะแบบเด่นออกมาจากน้องเลยเหมือนมีแสงสว่างออกมาจากตัวว่างั้นเถอะ
ค่ะ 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 ค่ะ
คือมีออร่าเอาเอาเหมือนมีออร่า
ค่ะ
เหมือนเป็นคนที่เราอยู่ด้วยแล้วเรารู้สึก เราเรารู้สึกว่าเรา happy เรามีความสุข
ใช่ค่ะ
เห็นน้องแสดงตอนแรกน้องเห็นน้องแสดงเห็นคลิปอะไรเงี้ยที่เขาปล่อยออกมาเราเห็นแล้วเออเราดูคนนี้แล้วเราไม่เบื่อ
ค่ะ
เสียงของน้องเผลอๆตอนเราเครียดอยู่พอฟังแล้วเราก็หายเครียดขึ้นมาสีบางทีก็ลืมลืมเรื่องเครียดลืมความทุกข์ไปได้ระยะหนึ่งอะไรอย่างนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะเหมือนกับคนที่ทำงานอยู่ต่างจังหวัด
อืม
พอได้ยินเสียงน้องอุ๋งอิงร้องเพลงก็ทำให้แบบว่าหายคิดถึงบ้านอืมเป็นกำลังแรงใจให้กับผู้ที่อยู่ต่างถิ่น
อือฮึ อืมเออจริง ครับผมอ่ะก็เลยทำให้ใครที่เขาได้เข้าใกล้หรือว่าได้รู้จักอุ๋งอิ๋งจริงๆแล้วเราจะรู้สึกว่าเรารักเด็กคนนี้เราชื่นชมเด็กคนนี้เป็นพิเศษเพราะอะไรอ่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือ
เนาะ ค่ะ
ตั้งแต่อุ๋งอิ๋งเข้ามาอยู่ในสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็เป็นกระแสมากๆทำให้มีคนอยากจะไปดูน้องใช่ไหม
ค่ะ ค่ะใช่
ทำให้กระแสของหมอลำ fever ขึ้นมาแล้วทีนี้พอกระแสหมอลำ
ใช่ค่ะ
fever เสร็จแล้วปุ๊บน้องจะเป็นอีกหนึ่งตัวเชื่อมระหว่างหมอลำกับทางทางด้านเขาเรียกว่าดาราหรือว่าทางโทรทัศน์แหมสาวสีใช่ไหมเป็นซูเปอร์สตาร์แล้วทีเนี้ยมันจะเชื่อมกันละพอน้องได้ไปออกรายการทีวีและรายการทีวีรายการแรกคือซูเปอร์หม่ำไปออกกับคุณพ่อพ่อบอสคุณคุณบอสโจเนาะก็ทำให้เป็นเรตติ้งทำให้เป็นกระแสขึ้นมาแล้วทีนี้หลังจากนั้นมารายการก็เริ่มอยากได้อุ๋งอิ๋งมามาออกรายการแล้วเพราะว่ารู้สึกว่าเรตติ้งดีมาก
ค่ะค่ะ พ่อโจ ค่ะ มาออกรายการค่ะ ค่ะ
พอเรตติ้งดีเสร็จปุ๊บเราจะเห็นว่าหลายๆรายการที่น้องไปออกรายการอะเรตติ้งดีจริงๆพุ่งจริงๆ
พุ่งจริงๆนะคะด้วยแรงรักจากแฟนคลับ
อืม อือฮึ
เอฟ ซี ของน้องอุ๋งอิงนะคะที่ไม่ว่าน้องอุ๋งอิงจะทำอะไรนะก็ให้การ
ครับ
support แล้วก็ติดตามช่องทางนั้นๆตลอดไม่ว่าจะเป็นช่องไหนที่ทำข่าวเกี่ยวกับน้องเนี่ยคือได้แฟนคลับของน้องอุ๋งอิงไปด้วย
อืม ครับ อืม ครับผม
และแฟนคลับน้องอุ๋งอิงบอกเลยว่ามีอยู่ทั่วประเทศต่างประเทศก็มี
ต่างประเทศก็มีคนไทยที่ไปอยู่ต่างประเทศก็เป็นแฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ
และทีนี้จะเราที่เราจะมาพูดคือว่าน้องอุ๋งอิ๋งอ่ะมีอะไรหรือเปล่ามีเขาเรียกว่ามีของดีอะไรไหมทำไมคนถึงเอ็นดูน้องเป็นพิเศษอย่างวันนั้นสาวสีเราได้ดูรายการโต๊ะพี่หนุ่มแหม่มนะ
อืม ค่ะ
คือพอน้องได้ไปนั่งคุยใช่ไหม
ค่ะ
สายตาที่พี่หนุ่มแหม่มมองน้องอ่ะดูเอ็นดูน้องดูปลาบปลื้มน้องเป็นพิเศษ
ดูแบบเอ็นดู แล้วก็ชมน้องตลอดเลยนะ
อืม อืม
พี่หนุ่มแหม่มชมน้องอุ๋งอิงตลอดเลยนะคะเราก็จะได้เห็นถึงคือสายตาไม่โกหกอันนี้ดีกว่าสายตาคนจะไม่โกหกอืม
จริง อ่าฮะ อืมและอีกหนึ่งอย่างรายการหมอลำไอดอล
ค่ะ
ตอนแรกก็คือยังไม่เคยเจออย่างบิวจิตอย่างแอนอะไรเงี้ยยังไม่เคยเจอน้องใช่ไหม
ค่ะค่ะ
แต่พอได้ไปเจอน้องจริงๆอ่ะทุกคนก็ชมน้องหมดเลยว่าน้องน่ารักคือน้องเป็นคนน่ารักมาก
ค่ะ ใช
ใช่ไหม่ เออจริงๆเนาะสาวสีเนาะน้องก็เป็นคนน่ารักคนนึงเลยแหละถ้าถ้าใครได้อยู่ใกล้ได้สัมผัสน้องแล้วจะรู้สึกว่าเอ็นดูเด็กคนนี้เป็นพิเศษก็ไม่แปลกใจเลยนะว่าทำไมแฟนคลับ
ค่ะ
เอฟ ซี ก็ถึงเอ็นดูน้องเป็นพิเศษอย่างล่าสุดพี่เอมมี่แม็กซิม
ค่ะ อ๋อพี่เอมมี่แม็กซิม
เอมมี่แม็กซิมก็เอ็นดูน้องอุ๋งอิ๋งมากๆเลยนะ
จนถึงกับแบบว่าท่องคาถาน้องอุ๋งอิงเลยนะ
อือฮึ อืม
คาถาเนี้ยก็คือที่บอสโจเคยได้บอกไปว่าเป็นคาถาพารวยนะคะแค่พูดว่าอุ๋งอิงอุ๋งอิงอุ๋งอิงนะคะจืนพี่เอมมี่นะคะขอพูดตามหลังจากที่น้องอุ๋งอิงนะคะได้ไปรับเชิญเป็นแขกรับเชิญในรายการก่อนบ่ายคลายเครียดนะคะพอได้เจอน้องอุ๋งอิงถึงกับตัวจริงถึงแบบมีแต่คนรักไม่ว่าจะเป็น
อืม อ ม อืม อืม ครับ
คุณหนูเล็กก่อนบ่ายคุณเอมมี่คุณคิงอย่างเงี้ย
อ่า น่าเห็นไหม โพสต์ถึงน้องหมดเลยแล้วคุณบอลก็ตามไปเซอร์ไพรส์น้องเลยน่ะ
คือทุกคน ใช่ ใช ก็นี่ไงถึงได้ว่าอุ๋งอิงไม่ว่าจะไปที่ไหนก็มีแต่คนรักคนเอ็นดูพี่เอมมี่ล่าสุดตามมาถึงสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อืม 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 ใช่
ได้มาเป็นนางเอก เอ็ม วี ของเพลงคุณโจนะคะหรือบอสโจโยมานิน
อืม ครับผมของบอสโจเพลงอะไรนะ
ฮักสาวข่าวแม
อ่าฮักสาวข้าวแม่นะครับผมอืม
่ ค่ะ แล้วก็มาแล้วก็กอดอุ๋งอิงด้วยใช่ไหมกอดหอมเต็มฟอดเลยเนาะ
อืม และล่าสุดคุณเอมมี่แม็กซิมก็ได้เอาเหมือนเป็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 นคำคมเป็นกลอนเนี่ยเอาใส่กรอบไปมอบให้อุงอิงคือซึ้งมากคุณเอมมี่อ่านอ่านให้อุงอิงฟังแล้วรู้สึกว่าน้ำตาคลอไปด้วยเสียงสั่นเหมือนกับจะร้องไห้อะไรเงี้ยคือซึ้งแหละว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือเป็นเรื่องราวของน้องอุ๋งอิ๋งกับพี่เอมมี่แล้วก็บอสโจที่ได้มาเจอกัน เอมมี่ก็เลยแต่งเป็นกลอนออกมาคือยาวมากให้น้องอุ๋งอิ๋งเลยโดยเฉพาะเลยครับ
ใช่ค่ะ
และอีกล่าสุดหนึ่งอย่างคืออย่างทางทีวีพูได้ลงนะครับ
ค่ะ
บอกว่า
ค่ะ
Exclusive นะครับผมใครๆก็เอ็นดูอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง นัดแฟนพันธ์แท้คุณนัดแฟนพันธ์แท้
ค่ะ
มอบวัตวัตถุมงคลพร้อมกับมาลัยออนไลน์ให้จำนวนเท่านี้นะครับจำนวนเท่าไหร่รู้ไหม
ค่ะเท่าไหร่
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยบาท พร้อมกับเป็นเป็นพระเป็นพระนี่ก็คือเป็นเทวดา
อืม ค่ะ
วัตถุมงคลอ่ะเป็นเทวดา
อ๋อค่ะ
เทวดาที่แบบเขาเรียกว่า
คุ้มครองรักษา
คุ้มครองแล้วก็เหมือนเหมือนมีเขาเรียกว่าอะไรนะเทวดาที่แบบ เดี๋ยวขออนุญาตฟังนิดนึงถ้างั้นอ่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ อาจจะแบบว่ากลัวข้อมูลผิดพลาดเนาะก็ขออนุญาตเปิดให้ฟังแล้วกันค่ะ
อ่า เนี่ย เป็นเทวดาที่มีฤทธิ์มากกว่าเทวดาองค์อื่น
อ๋อ
คือให้น้องอุ๋งอิ๋งใส่แล้วใส่ตลอดเวลาคือไม่อยากให้ถอดไม่ต้องถอด
ค่ะ ค่ะ
และทีนี้ถ้าน้องอุ๋งอิ๋งไปที่ร้านของคุณนัทคุณนัทจะเพิ่มเป็นสามบาทให้
ค่ะ ค่ะ
คือเพิ่มทองนะ
ทองใช่ไหมคะ โอ
ไม่ได้มอบแต่ไม่ได้มอบแต่จี้เทวดานะ
้
ไม่ได้วัตถุมงคลนะ
ค่ะ
คือมอบทองให้ด้วย น่าจะหนึ่งบาทไหม
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าถ้าไปที่ร้านไปใช่ค่ะให้น้องอิงเนี่ยเดินทางไปที่ร้านอาจจะมอบให้เพิ่มเป็นสามบาทอืม
อืม ไปที่ร้านของคุณนัท อ่า ครับผม สามบาทนะอืมแล้วคุณนัทก็ยัง
น่าไปนะหนูลูก
อ่าคุณนัทก็ยังแจกวัตถุมงคลให้กับแฟนคลับ เอฟ ซี ของน้องอุ๋งอิ๋งด้วย ถ้าทักไปแล้วก็บอกว่ามาจากรายการฟังมาจากคลิปนี้ก็คือสามารถทักไปได้เลยก็คือ
ค่ะ
หนึ่งพัน ชิ้นเลยนะ
บ้าเราอยู่ไกลไปไหม
อืม ใช
เอ่อเราก็เลยไม่ได้ไปเนาะ
คือเห็นไหม เขาคือแบบเอ็นดูน้องมากๆเลยน้องก็จะเห็นเนาะ
คือแฟนคลับน้องอุ๋งอิงอ่ะไม่ใช่แจกเฉพาะน้องอุ๋งอิงนะคะ
อือฮึ อืม
ให้กับแฟนคลับน้องอุ๋งอิงด้วย อันนี้ถือว่าน่ารักเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ น่ารักมาก
สำหรับ แฟนคลับท่านนี้นะคะ
ครับผมอ่านี่แหละครับผมก็เป็นคือเป็น moment ที่ที่เราได้เห็นเนาะสาวสีเนาะอ่ะอย่างอีกเรื่องหนึ่งขอบอกหน่อยว่า
ค่ะ
อย่างเรื่องสร้างบ้านของน้องเนี่ย
ห้าค่ะ
เรื่องเรื่องสร้างบ้านของน้องบ้านก็ยังไม่เสร็จดีนะ
ไม่เสร็จแต่ว่า
แต่ว่าอะไรรู้ไหมแฟนคลับซื้อโซฟาให้แล้ว
ค่ะ โอ้
อืมแฟนคลับซื้อโซฟาให้น้องแล้วเชื่อเถอะว่าต่อจากโซฟาพอบ้านใกล้เสร็จต้องมีอะไรอีกแล้ววันขึ้นบ้านใหม่อ่ะของขวัญเต็มแน่นอนเอางี้สาวสี
ค่ะ ต้องมีอะไร อืม เต็มแน่เต็มแน่ เต็มแน่
ด้วยความที่น้องก็น่ารัก และกระแสของน้องก็มาแรงมาก แล้วแฟนคลับของน้องมีอยู่ทุกมุม
แต่ก็ ค่ะขออนุญาตพูดอีกเรื่องราวหนึ่งนะคะ
อืม อือฮึ
ที่ทางด้านศรีสะเกษสร้างบ้าน
ครับ
ได้ถึงกับบอกว่าโพสต์ขอบคุณน้องอุ๋งอิงใช่ไหมคะ
อืม
ที่เมื่อนะคะทางศรีสะเกษได้สร้างบ้านน้องอุ๋งอิงแล้วนะคะ
ครับ อืม
แล้วก็มีช่องของ
อืม
YouTube นะคะของศรีสะเกษสร้างบ้าน
ครับ
แล้วตอนนี้ก็คือเห็นว่าผู้ติดตามถึงแสนซับเนาะ
ใช่ครับ เห็นออกมาโชว์โล่อยู่
ใช่ค่ะแล้วก็ได้ทำบ้านน้องอุ๋งอิง
อ่า
แล้วก็ถ่ายทำบ้านว่าตอนนี้ถึงขั้นไหนขั้นไหนแล้ว
อืม อ่า
แล้วก็แฟนคลับน้องอุ๋งอิงก็คือน่ารักมาก ไปติดตามแล้วก็ไปคอยดู
อืม
ตลอดนะคะ ไม่ว่าจะลงคลิปสร้างบ้านตอนไหนช่วงไหนไปอย่างเงี้ยก็ถึงกับต้องขอบคุณน้องที่สร้างรายได้จากตรงนี้ก็คือทางด้านศรีสะเกษสร้างบ้านก็ได้รับไปด้วย
อืม
แล้วก็ทั้งญาติๆน้องเนาะที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงนะคะ
อืม อืม อืม
ถึงกับแค่ถ่ายบรรยากาศภาพบ้านน้องอุ๋งอิงไปนะคะ
อืม
ก็ทำให้มียอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้น แล้วก็มีรายได้จากช่องทางนั้นด้วยนะคะ
ครับผมก็จะอย่าง อย่างคนในองค์กรเหมือนกันสาวน้อยเพชรบ้านแพงเหมือนกันที่
ใช่ไหมเออ
ช่วงนี้เห็นคลิปนะแล้วเปิดช่องมาใหม่เยอะมากเลยนะ
ค่ะ
แล้วช่วงนี้คลิปขึ้นเป็นพิเศษตั้งแต่อุ๋งอิ๋งเข้ามาคลิปคือขึ้นเกือบทุกคลิปเลยแล้วก็ทุกช่องเลยเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างที่อุ๋งอิ๋งมามาพลิกโฉมวงการหมอลำเลยแหละทำให้วงการหมอลำเป็นกระแสมากขึ้นเอามารอจับตาดูกันเลยดีกว่าเนาะฤดูกาลหน้าจะเป็นยังไงสำหรับสาวน้อยมหัศจรรย์คนนี้นะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ว่าเธอจะได้รับบทบาทอะไรบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงและกระแสของเธอจะโด่งดังไปมากขนาดไหนแต่เชื่อว่าดังเพิ่มขึ้น มากกว่านี้เป็นสองเท่าแน่นอนอาจจะสามเท่าสี่เท่าไปเลยเนาะสาวสีอ่ะมารอลุ้นให้กำลังใจสาวน้อยมหัศจรรย์คนนี้กันดีกว่าเพราะว่าเราเห็นถึงความน่ารักเห็นถึงความพัฒนาการของน้องแล้วก็ความเอาใจใส่
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เขาเรียกว่าใส่ซื่อเป็นกันเองน้องๆไม่ถือตัว
ค่ะ
บทสัมภาษณ์ของน้องนะน้องให้สัมภาษณ์ที่ไหนน้องก็พูดภาษาอีสานนะสาวสี
อ่าพูดเป็นเอกลักษณ์ไปแล้วนะณตอนนี้เรามองเห็นว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยคือมีเอกลักษณ์ตรงนี้อีกหนึ่งอย่าง
อืมเป็นเอกลักษณ์ อืมเอาจริงๆไม่ต้องไปพูดกลางก็ได้พูดถึงอ่ะเราเป็นเอกลักษณ์ตรงนี้เหมือนพี่จินจินตลาทุกวันนี้พี่จินตลาไม่ว่าจะสัมภาษณ์ที่ไหนพี่จินตลาก็จะพูดเป็นภาษาอีสานหมดเลยไม่เคยเห็นแกพูดไทยเอื
เออเออเออ พี่จินอืม ใช่ไหม อ
อ
มค่ะ
อ่ะโอเคครับผมอ่ะให้กำลังใจอีหลาเนาะขอให้โด่งดังแบบนี้แล้วก็แฟนคลับ
ค่ะ
เอฟ ซี รักน้องแบบนี้ตลอดไปเลยนะครับผมอืมเพราะว่าความน่ารักออกมาจากตัวน้อง
ค่ะ ใช่
เนาะ
ก็ทุกคนเอ็นดูได้จากน้องนี่แหละแสดงออกมาแล้วก็น้องนิสัยของน้องแล้วก็ทุกอย่างองค์รวมของน้องนั่นแหละค่ะที่ทำให้ทุกคนนะคะรักแล้วก็เอ็นดูน้องอุ๋งอิ๋งค่ะ
ครับ ครับ ครับผม อืมแล้วน้องอุ๋งอิ๋งก็เป็นคนที่สร้างความสุข สร้างรอยยิ้มสร้างเสียงหัวเราะให้กับคนไทยทั่วประเทศน้องก็เหมาะสมแล้วแหละที่
สร้างรอยยิ้ม
เขาเรียกว่าได้เป็นซูเปอร์สตาร์ในชั่วข้ามคืนเพราะว่าเด็กคนนี้
ค่ะ
มีอะไรมากมายให้เราได้ติดตามมีอะไรมากมายที่
ค่ะ
เป็นความสามารถที่อยู่ในตัวน้องทั้งที่น้องอาจจะโชว์ออกมาแล้วหรือว่ายังไม่โชว์ออกมาก็ตามรอชมกันดีกว่าว่าเด็กคนนี้คือขนความสามารถมาเต็มๆล้วนๆเลยครับผมอ่ะสำหรับวันนี้เราสองคนเนาะก็ได้มาแจ้งข่าวสารดีๆนะครับผมให้พี่น้อง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอฟ ซี แฟนคลับได้ฟังกันนะครับส่วนใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราสองคนด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนในการทำคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็จะขอลาไปก่อนพบพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีคร
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ั บ